ครับบรรยากาศถนนเส้นทางพระรามสองนะครับมุ่งหน้าขาออกซึ่งจะเป็นเส้นทางหลักในการรองรับการเดินทางประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมุ่งสู่ภาคใต้ครับแม้จะมีการก่อสร้างเองแต่วันนี้จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวนั้นก็พบว่าจุดตัดและคอขวดต่างๆรวมไปถึงจุดเสี่ยงที่จะมีของตกหล่นลงมานั้นทางทีมงานก่อสร้างได้มีการจัดเก็บนะครับแล้วก็เห็นจุดเสี่ยงนั้นค่อนข้างน้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาที่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ บรรยากาศบนถนนพระรามสองยังคงมีการก่อสร้างทางด่วนยกระดับซึ่งจุดเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดอุบัติเหตุทางทีมงานก่อสร้างได้ให้ความรัดกุมและระมัดระวังมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเหมือนก่อนหน้านี้ขณะที่ช่องทางการจราจรทั้งถนนคู่ขนานและเส้นทางหลักมีการปรับช่องทางจราจรโดยลดจุดตัดและคอขวดในการบีบช่องทางจราจรให้ลดลงโดยมีการสัญจรทั้งขาเข้าและขาออกในช่องทางหลักสามารถใช้การได้สามช่องทางและช่องทางคู่ขนานสามารถใช้การได้สองช่องทางในการเดินรถ ทั้งนี้จากการสอบถามประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรถนนพระรามสองเพื่อเดินทางกลับต่างจังหวัดยังคงมีความกังวลและใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนเนื่องจากมองว่าที่ผ่านมาจุดก่อสร้างจุดนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งทำให้การใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษแต่มีความมั่นใจมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาหลังโครงการก่อสร้างมีการระมัดระวังมากขึ้น
ก็จะมีกังวลเล็กน้อยอะค่ะ เพราะว่าตอนขับมา คือเราต้องขับแบบต้องดูซ้ายดูขวาดูข้างบนว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็กลัวเหมือนกัน กลัวของหล่นใส่ กลัวแบบมันจะมีอะไรมา มา มากระเด็นใส่รถเราไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน หนูคิดว่าเขาน่าจะระวังมากขึ้น แล้ว แล้วเราอะก็ ก็ระวังมากขึ้นด้วย เพราะว่าแต่ก่อนคือขับก็คือขับเลย จะไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย ตอนมีก่อสร้างใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยคือเราต้องมอง มองแบบซ้ายขวาหน้าหลัง แล้ว แล้วหนูคิดว่าเขาก็คงจะน่าจะระวังเหมือนกันค่ะ
ขณะที่การใช้เส้นทางบนถนนพระรามที่สองวันนี้ยังคงสามารถใช้การได้อย่างคล่องตัวทั้งขาเข้าและขาออกส่วนศูนย์บริการและจุดพักรถรวมทั้งจุดตรวจยังไม่ได้มีการจัดตั้งอย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่าจะเริ่มมีการจัดตั้งในช่วงเจ็ดวันอันตรายที่จะถึงนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก